ตอนที่ 1 เกษตรพันธสัญญาคืออะไร หากเอ่ยถึงคำว่า Contract Farming หลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ Contract Farming สามารถทำได้ทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เป็นระบบอุตสาหกรรมการเกษตรตามข้อตกลงของสัญญาร่วมกันที่มีบริษัทเป็นผู้ลงทุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกร เช่น ตัวอย่างของคุณลุงสมบัติ
Hello.
อยากทำฟาร์มไก่ แต่ไม่มีเงินลงทุน บริษัทก็จะจัดหาพันธุ์สัตว์ อาหารสัตว์ ยารักษาโรค และการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน คุณลุงสมบัติจึงได้เลี้ยงไก่อย่างที่ตั้งใจไว้ จากนั้นเมื่อถึงระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิต บริษัทก็จะรับผิดชอบนำผลผลิตออกขาย เกิดรายได้มาก้อนหนึ่ง บริษัทจึงจะเก็บคืนค่าปัจจัยการผลิตที่ลงทุนไป ส่วนกำไรจากการเลี้ยงส่วนหนึ่งเป็นรายได้ของเกษตรกรตามที่ได้ตกลงกันไว้ อีกส่วนหนึ่งจึงเป็นรายได้ของบริษัท ว่าไปแล้ว Contract Farming ถือกำเนิดขึ้นมา100 กว่าปีมาแล้ว ซึ่งประสบความสำเร็จในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกา CP ได้นำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2518 และแนวคิดนี้ก็ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลไทย จึงถูกบันทึกไว้ในแผนพัฒนาประเทศฉบับที่ 6 ในโครงการ 4 ประสาน หรือแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรของไทย ส่วนข้อตกลงของ Contract Farming ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเกษตรกรเองว่าจะตกลงทำสัญญากับบริษัทผู้ลงทุนหรือไม่ Contract Farming มีข้อตกลงอย่างไร ครั้งหน้าเราจะมาไขข้อสงสัยกันต่อนะครับ